สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มากินบะหมี่นะคะ น้ำคลุกคลิกนะคะ ไม่มีหมูแล้วก็มีเนื้อขนุนนะคะ นี่นะคะ เนื้อแน่นๆนะคะ ขนุนขนุนน่าอร่อยเนาะ ดูเนื้อเขาดิ เห็นไหมคะ เนื้อ นะคะ นี่ค่ะ มากินกันได้เลยจ้ะ วันนี้กินแบบง่ายๆเนาะ มีน้ำส้ม หนึ่งแก้ว วันนี้เราก็จะกินแบบยาวไปถึงตรงโน้นเลย วันนี้เอาหันมาตรงนี้ดีกว่า ค่ะ คลุกเลยมันจะแห้งหน่อยนะคะ น้ำคลุกคลิกคลุกคลิก นี่กินแบบแห้งๆนะคะ ร่วงไปได้ยังไงจ๊ะ นี่ค่ะ กินได้เลยนะจ๊ะ ว่าเรา ลืมเติมอะไรไปสักอย่างนะคะ วันนี้ไม่มีกับข้าวเราก็กินแบบหมี่นี้นะคะ กินแบบธรรมดานี่แหละค่ะ กินแบบง่ายๆสุดซ่าสุดซ่าไปเลยช้อน นี่ค่ะ มีขนุนด้วยเนี่ย ขนุนที่หนาๆนะคะ เสียงพัดลมจะดังหน่อยนะคะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรมากเลยค่ะ สามอย่าง น้ำส้มอ่ะ ไปแช่ช่องฟรีซมันแข็งก็ให้เขาละลายก่อน ละลายก่อนนะจ๊ะ จะบอกให้ กินแบบนี้นะคะ ให้เห็นแต่อาหารนะคะ นี่ค่ะ มื้อที่กินง่ายที่สุดค่ะ นี่เลยค่ะ กินกันได้เลยนะจ๊ะ เราใส่หนังหมูนะคะ ผักคะน้า มีผลไม้ก็คือขนุน ใส่พริกเนี่ยพริกแดงๆอร่อย ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ